จะดีขนาดไหนนะครับ ถ้าเราสามารถเช่าเครื่องเสียงของ McIntosh รวมถึงแบรนด์อื่นๆ ไปฟังได้ก่อนตัดสินใจ คลิปนี้ผมไม่อยากให้นักเล่นทุกท่านพลาดด้วยประการทั้งปวง ผมมีโปรแกรมเด็ดจาก เค เอส มานำเสนอ โดยเฉพาะแฟนๆของ McIntosh ผมมาคุยกับพี่ชิดครับ พี่ชิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
พี่ชิดครับ
ครับ
พอผมทราบว่าพี่ชิดชวนผมมาทำเทปนี้
ครับ
ใจฟูมากเลย
<laughs>
พี่ชิดเชื่อไหมว่าผมผมตอบแทนตอบใจแทนนักเล่นทุกท่านได้เลยว่า
ครับ
ใครๆก็รอสิ่งนี้
ครับ
เรามาฟังเครื่องเสียงเนี่ย สมมุตินะ
ครับ
เราก็ต้องมีความสนใจในแบรนด์นั้นแล้วล่ะ
แน่นอนฮะ
เราจะซื้อแล้วล่ะ
ครับ
แต่บางทีเครื่องเสียงหลักล้านน่ะ เรานั่งฟังชั่วโมงหนึ่งเงี้ยสองชั่วโมงเงี้ย
ครับ ครับ
มันไม่พอ
อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้
หรือบางทีตัดสินใจแล้วอาจจะ เอ๊ะแหมวันนั้นนี่ถ้ารู้งี้นะ เพิ่มรุ่นใหญ่ไปเลยดีกว่า monoblock ไปดีกว่า
ใช่ นี่แหละครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้จึงเกิดขึ้นจาก เค เอส
ใช่ครับ ทาง เค เอส กับทางทีมงานผู้บริหารก็เลยมีความเห็นว่าเราจะทำแคมเปญนี้เขาเรียกว่าแคมเปญ
อืม
Rental Service
โอ้โห
นะครับ
เอาง่ายๆนะครับพี่ สมมติว่าผมเป็นนักเล่น
ครับ
ผมต้องการจะซื้อแล้วก็จะลองฟัง
ครับ
McIntosh
ครับ
แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะถูกใจกับรุ่นไหน จะเล่น Integrate จะ Pre Power อะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้พูดตรงๆ
ครับ
ตังค์มีนะแต่จะเข้ามาจะคุยรายละเอียดเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่รู้เรื่องจากตรงไหน
อ่า ครับผม
และที่สำคัญคือการฟังเพียงแป๊บเดียวเนี่ย มันไม่สามารถจะตัดสินใจทั้งหมด แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดผมฟังแล้วเออโอเคผมผมชอบรุ่นนี้แล้วถ้าเกิดอนาคตผมมาเปลี่ยนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
มันผมมองว่ามันมันไม่จบ
อ่า ครับผม
ถ้าผมได้เอาไปฟังที่บ้านเป็นเดือนๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมีมีการจ่ายค่าอะไรกันนิดหน่อย
ครับ
หรือว่ามีเงื่อนไขอะไรที่น่าสนใจอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าผม happy นะ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ อ่า โปรแกรมนี้นะครับ Rental Service นะครับ ทางเคสที่เราจัดทำขึ้นนี่เพื่ออะไรนะฮะ คือผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่เล่นหรือฟังเพลงอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาสู่วงการไฮเอนด์
โอ้อันนี้จริง
นะครับ
ครับ
หรือถ้าจะเข้ามาก็อาจจะเกิดความกังวลว่าเฮ้ยเราตัดสินใจผิดไปไหม เราพลาดไปไหมในการที่จะเลือกตัวนี้เลือกอ่าเครื่องตัวนี้เลือกอ่าลำโพงคู่นี้
ยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจครับ
อืม
เราก็เลยเปิดโอกาสว่าอ่ะเราทำแคมเปญอ่า Rental Service McIntosh เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้มีโอกาสไปฟังที่บ้าน แคมเปญนี้เราจะทำสามเดือนหรือหกเดือน
โอ้โหครับ
ให้ลูกค้าได้เลือก เพื่อสร้างความมั่นใจในการที่ลูกค้าจะเล่นเครื่องเสียงเนี่ย ไม่มีความกังวล
อืม
นะครับ
คืออย่างน้อยๆเนี่ยไปอยู่นานขนาดนี้เนี่ย มั่นใจแล้วว่าจะซื้อหรือจะอัพเป็นรุ่นใหญ่หรือจะอัพอะไรยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ คือโปรแกรมนี้นะครับ เราเริ่มจากอย่างนี้สมมุติว่าอ่ะวันเนี้ยอ่าลูกค้าเดินเข้ามาแล้วก็ชอบอ่ะตกลงรายละเอียดกัน
ครับ
ที่จะเช่ารุ่นนี้
อืม
จากได้ข้อมูลลูกค้าว่าเออ integrate ตัวนี้สำหรับห้องนี้ แต่พอลูกค้าเช่าไปแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ยเราน่าจะเล่นขยับรุ่นใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะให้มัน match กับห้อง match กับลำโพงอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะเปลี่ยนภายใน สิบห้า วันเพื่อที่จะขยับขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่งได้
โอ้โห
นะครับ
ครับพี่ชิดครับผมเชื่อว่าเนี่ยเป็นโครงการที่ดีแล้วนักเล่นรอคอยมาก
ครับ ครับ
พี่ชิดช่วยช่วยช่วยอธิบายนะครับว่ามีเงื่อนไขคร่าวๆยังไงบ้างหรือว่าคอนเซปต์ว่าทำไมถึงถึงได้คิดโครงการนี้ออกมาได้อะครับ
ประสบการณ์ของ เค เอส เนี่ยนะครับ ผมเริ่มจากคำว่าประสบการณ์ก่อนว่า
ครับ
ลูกค้าที่ฟังเพลงอยู่แล้วเนี่ยนะครับออยากจะเล่นเครื่องเสียง โอเค เราก็ทำโปรแกรมนี้ขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เข้ามา ได้เข้ามาสัมผัส
อืม ครับ
นะครับ คือเราจะเริ่มจาก McIntosh ก่อน
ครับ
นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สาม เดือน
อืม
นะครับ สาม เดือนนี้ก็จะมีค่าเช่า
ครับ
ค่าประกัน
อ่าครับ
นะครับหกเดือนก็จะมีค่าเช่าค่าประกัน
ครับ อืม
แต่ถ้าเอาไปลองเล่นเช่าไปเล่นแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ครบสามเดือน ถ้าเออรู้สึกเออไม่ชอบ
อืม
เอาไว้ก่อน
อืม
เราก็จะคืนค่าเช่า
ครับ
อ่าคืนค่าประกันโทษทีนะครับคืนค่าประกันบวกดอกเบี้ยให้
ครับผม
สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
มิ เอาเงินมาประกันเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วพอตกลงว่าจะคืน
ครับ
มีดอกเบี้ยของเงินประกันให้ด้วยสองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
โอ้นี่ยังกับแบงก์เลยนะครับ
อ่าครับผม
ครับอืม
แต่ในขณะเดียวกันฟังแล้วชอบโดน
ใช่เลย
ค่าเช่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเอามาส่วนลดสินค้าตัวที่เช่าไปนะครับ
หมายความว่าถ้าฟังแล้วชอบรัก
ใช่ครับ
ซื้อว่างั้นเถอะ
ซื้อเลย
ไอ้ไอ้ที่ค่าเช่าที่จ่ายมาเนี่ยไม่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 เปล่าประโยชน์นะ
ไม่เปล่าประโยชน์ครับ
เอามาหัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของเครื่องของเขาได้เลย
ใช่ครับ ตัวที่เราเช่าไป
โอ้โห
นะครับ
พี่มีที่ไหนอย่างนี้อีกเนี่ย
ไม่มีฮะ แล้วสินค้าที่จะให้เช่าเนี่ย เราก็จะมีทั้งตัวสินค้า demo แล้วก็สินค้าใหม่แกะกล่องนะครับ ซึ่งก็จะมี rate ราคาไม่ไม่เท่ากัน
โอ้โหมีช้อยให้เลือกอีก
ใช่ครับ
เรียกว่าเอาไปฟังกันแบบให้ให้ให้รู้ความต้องการเลย
ใช่ครับ คือถ้าถ้าจะเจาะลึกรายละเอียดก็ก็จะค่อนข้างเยอะแต่อันนี้เป็นแคมเปญเพื่อจะดึงดูดลูกค้าที่อยากเล่นเครื่องเสียง
ครับครับ
high-end ได้เข้ามาทดลองเข้ามาหาตัวตนหาความสิ่งที่ว่าตัวเองชอบแล้วตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่พลาด
อืม
นะครับ
อ่ะถ้าผมถามอย่างนี้ก่อน
ครับ
สมมุติว่าผมไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
อ่าครับ
ผมเข้ามาคุยเรื่องเช่า McIntosh
ครับ
แล้วถ้าเกิดผมแบบเออต้องการลำโพงด้วยต้องการสายอะไรอย่างนี้ด้วย เป็นยังไงบ้างครับ
เรามีให้ครบเซต
มีให้เลือกให้ครบเลยเข้ามาคุยกันก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
stream ซี ดี Preamp Power Amp ลำโพง Accessory อ่าสายสัญญาณ Speaker Cable เรามีให้ครบ
ครับ โหนี่พี่
โดยที่คุณไม่ต้องอากังวลเลยว่าจะเริ่มแล้วอาจะเริ่มยังไง
จะไปต่อไหมหรือว่าจะครบไหมหรือไม่ครบอะไรเงี้ยเรียกว่ามีให้ครบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าที่นี่เรามีผู้เชี่ยวชาญ มีทีมเทคนิคที่จะให้คำปรึกษาในการที่จะเช่าหรือจะเลือกรุ่น หรือจะเลือกลำโพง เลือก accessory ยังไง เรามีให้ครบหมดเลยครับ
อืม
ฮะ
เรียกว่าเข้ามาเนี่ย เลือกตามตามความต้องการได้เลย
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือไอ้การเลือกเนี่ย เลือกเอาไปฟังนะ
ครับ
ยังไม่ต้องตัดสินใจ
ครับ
คุณอยู่กับเขาก่อนคุณคุณนี้คุณแต่จะเปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้ แล้วคุณอย่างนี้
ใช่ครับ
คือบางทีเนี่ย คนเราเนี่ยมันมีหลายอารมณ์
ครับ
มันมีหลายหลายบทเพลง
ครับ
หลายจังหวะของชีวิต
ใช่ครับ
คุณไม่สามารถตัดสินใจเครื่องเสียงเป็นล้านได้ในราคาในประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหรอก
ถูกครับ
คุณเอาไปอยู่เลย
ครับ
สามเดือนหรือหกเดือน
สามเดือนหรือหกเดือน
อันนั้นนะคุณตัดสินใจแน่นอน
ใช่ครับ หรือเอาไปสิบห้าวันแรก
ครับ
เอาไปอาจจะรุ่นเล็กหน่อย
อ่า ตรงนี้ใช่
เฮ้ย อยากจะเปลี่ยนที่มันรุ่นใหญ่ขึ้น เราก็จัดการเอารุ่นใหญ่ขึ้นไปให้ฟังได้เลย
โอ้โห
ครับ
พี่ชิดครับ
ครับ
การเช่าไปฟังเนี่ย
ครับ
สามเดือนเนี่ยผมเข้าใจได้แล้วว่า
ฮะ
เรารู้แล้วแหละว่าเราจะรักเขาไหม
ครับ
เราจะสู่ขอเขายังไงเราจะอัปเกรดไหม
ใช่ครับ ครับผม
แต่มีสัญญาแบบหกเดือน
ครับ
ก็ที่หกเดือนนี่สำหรับใครหรือว่าแบบไหนอะครับ
เอ่อที่ เค เอส ของเราเนี่ยนะครับ เราจะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งเยอะมากที่เข้า
อืม อืม
มาทำงานหรืออาจจะมาอยู่ชั่วคราว
อืมครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เล่นเครื่องเสียงของ McIntosh เนี่ยเยอะมาก
โอ้ครับ
นะครับ เราก็เลยคิดแคมเปญนี้เพื่อที่จะให้กลุ่มลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ได้เข้ามาตรงนี้ด้วย
โอ้โหนี่
นะครับ
คิดละเอียดจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม และที่สำคัญคือผมเข้าใจเลยนะบางที
ครับ
อย่างถ้าผมไปทำงานต่างประเทศเนี่ยนะครับแล้วแล้วเกิดผมเป็นคนที่ชอบ
ครับ
McIntosh อยู่แล้ว
ฮะ
นะครับ การที่มีเครื่องเสียง McIntosh ได้ฟังเนี่ยตอนทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
มันมันสร้างแรงบันดาลใจได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดไปซื้อหรือว่าไปลงทุนเลยเนี่ย
ใช่ครับผม อ่าครับ
ถ้าเราต้องย้ายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจะทำยังไงกับเครื่องเสียงนั้นจะ
อ่าใช่ครับอันนั้นคือซึ่งซึ่งก็จะเป็นปัญหาสำหรับลูกค้าชาวต่างชาติที่มาทำงานอยู่ที่ไทย หรืออาจจะมาอยู่หกเดือนปีหนึ่ง
ครับ
นะครับ เราก็เลยคิดแคมเปญนี้เพราะว่าอะไรรู้ฮะชาวต่างชาติหลายท่านนะครับที่ เป็นลูกค้าของ เค เอส เนี่ย
อืม
เดิมคืออยู่อยู่ประเทศเขาเนี่ยเขาก็เล่นอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับพอเขากลับมาเขามาที่ไทยเนี่ยเขาก็อยากจะได้เครื่องเสียงชุดเดิมที่เขาเล่นอยู่ที่ประเทศเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเยอะมากตรงเนี้ย
ผมแทรกนิดนึง
ครับ
คนที่หลงเสน่ห์ McIntosh เนี่ย
ครับ
อยู่ที่ไหนก็ต้องมี McIntosh
ใช่ครับเพราะว่าแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ลูกค้ามาฟังที่โชว์รูมเนี่ยโอ้เราจัดเซตผมเชื่อว่ามันเสียงมันดีมาก
อ่ะ
แต่ลูกค้าก็อาจจะกังวลเอ้ยถ้าปรับไปที่บ้านผมแล้วเนี่ยมันจะเหมือนที่โชว์รูมไหมเงี้ยครับ
เป็นความกังวลของนักเล่นส่วนใหญ่เวลาจะซื้อของครับพี่
ใช่ครับแล้วเสน่ห์ของ McIntosh ก็คือไฟสีฟ้าที่เป็น
อืม
blue meter เนี่ยนะครับ
ครับ
เอาไปตั้งที่บ้านที่ห้องสถานที่ที่เขาจะนั่งฟังเนี่ย
อืม
ว่ามันจะโดนแค่ไหน
เรียกว่าเอาเอาไปฟังกับห้องของท่านเลย
ใช่ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยท่านจัดของท่านเลย
ใช่ครับ
จะได้รู้ว่าเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
นี่คือการลองฟังแท้ๆนะ
ลองฟังแท้
ไม่ใช่ว่ามานั่งลองฟังชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วต้องตัดสินใจ
ๆใช่ครับอันนี้คือการเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้สัมผัสจริงๆกับเครื่องเสียง McIntosh ที่บ้านคุณเลย
โอ้โห
นะครับ
นี่เป็นโปรแกรมที่ผมไม่เคยคิดว่าจะมีบริษัทเครื่องเสียงไหนทำนะ
ซึ่งสิ่งที่เราคิดแคมเปญทางผู้บริหารทางทีมเทคนิคอะไรทุกอย่างที่เราคิดกันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ประสบการณ์จากหน้างาน
อื
จากที่เราได้สัมผัสกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติเราสัมผัสพวกนี้มาหมด
ม ครับ ครับ
นะครับเราก็เลยคิดแคมเปญ Rental Service McIntosh เราจะเริ่มจาก McIntosh ก่อน
อืม
แล้วก็ให้เช่าสามเดือน
ครับ
นะครับหกเดือน
อืม
นะครับแล้วก็ครอบคลุมทุกอย่างเข้ามาที่นี่ครบทุกอย่างจบที่นี่ได้
ผมเชื่อนะครับพี่ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดคือจะนักเล่นเครื่องเสียงที่แบบไม่รู้จะเล่นเครื่องเสียงไฮเอนด์อย่างไรกลัวหลงทางกลัวไม่มีปัญคือกลัว
ครับ ครับ ใช่
แต่เรามีตังค์นะ แต่เรากลัวเราไม่มั่นใจ
อ่าครับ ครับ
ผมเชื่อว่านักเล่นเหล่านั้นเนี่ย จะกลัวน้อยลง
แน่นอนฮะ
แล้วเข้ามาทำความรู้จัก
ถูกครับ
แล้วโปรแกรมเนี้ยมันคือผมมองว่าเป็นเป็นหนทางสู่สวรรค์เลยนะ
ใช่ครับ
ที่ที่มันจะรองรับให้เขาไม่ผิดพลาด
อันนี้แหละคือประเด็นสำคัญ
อืม
นะครับคำว่าความผิดพลาดเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกไม่กล้าที่จะเล่นหรือเดินหรือไปต่อ
ครับ
นะครับ
ผมเชื่อนะครับว่านักเล่นที่เข้ามาสัมผัสกับโปรแกรมนี้
ครับ
แล้วได้เอาชุดเครื่องเสียงไปไว้ที่บ้านเนี่ย
ครับ
มีคำพูดหนึ่งผมเชื่อผมเชื่อเลยว่าต้องพูดเข้ามากันแน่นอน
ครับ
ลุงนี้ซื้อนานแล้ว
แน่นอน
ครับผม วันนี้ขอบคุณพี่ชิดมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ